กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ นี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเล่นเกม Resident Evil สี่ ในภาคเอ่อ รีเมคครับผม อันนี้เป็นในส่วนของ Chainsaw Demo ครับผมแหมวันนี้ เป็นเกมที่ผมเล่นจบมาตั้งแต่อายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีที่แล้วครับผม Capcom Presents ครับผม
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
สามสิบกันยายน หนึ่งเก้าเก้าแปด
It's a day I'll never forget.
เป็นวันที่ผมไม่เคยลืม
The cop inside me died that day.
ความเป็นตำรวจของผมในวัน นั้นได้
That night, Raccoon City was wiped out,
จบลงในวันนั้น ในวันที่เมืองแรคคูนซิตี้ถูกทำลาย
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
เพราะอาวุธชีวภาพของอัมเบร่า
Somehow I made it out, but too many others
ผม สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ แต่คนอื่นไม่ได้โชคดีเหมือนผม
weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
ผมถูกเชิญให้ เข้าร่วมหน่วยงาน รัฐบาล
Not that I had a choice.
ซึ่งผมไม่มีทางเลือก
The training,
การฝึกซ้อม
punishing missions,
ภารกิจที่ทำให้ผมเกือบ ตาย
nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
อย่างน้อยทำให้ผมเลิกคิดถึงเรื่องในวันนั้น
If I could just forget what happened that night.
ถ้าผมลืมเรื่องในคืนนั้นได้ก็คงดี
Pain,
ความเจ็บปวด
even for a second.
แม้วินาทีเดียวก็ยังดี
This time,
ครั้งนี้
it can be different.
จะต้องไม่เหมือนเดิม น่าสงสารลี ออนอะ
It has to.
เข้ากรมตำรวจครั้งแรกก็โดนซอมบี้บุกเลยเว้ย เรื่องคร่าวๆประมาณแบบว่า เมื่อหกปีที่แล้วลีออนสกอตเคนเนดีครับผมเป็นผู้รอดชีวิตจากเมืองแรคคูนซิตี้นะผม แล้วก็ได้ทำการฝึกซ้อมมาแล้วผมและในภารกิจนี้ครับผมจากรัฐบาลได้ช่วยเหลือลูกสาวประธานาธิบดีอย่างแอชลีย์นะครับผม โอเคครับผม chapter one นะฮะ อืม สยองกว่าภาคสี่ original อีกนะ เดินดูสิครับจะสำรวจดูหน่อยว่ามีอะไรมั่ง กดอะไรวิ่งวะ กด shift ป่ะ อ่า กด shift ครับผม กด shift เพื่อวิ่ง เดี๋ยวดิ
How far could he have gone?
อ๋อ มีประตูบ้าน นี่อะไรอะครับผม อืม มีใครกินซอยจูแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แต่แต่น่ากลัวอยู่นะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ กด E เพื่อนั่ง โอเค ถึงแล้วครับผม บ้านที่เรารู้จักกันดีครับผม ต้องมีชายชราคนหนึ่งอยู่ในนั้นนะ อืม เฮ้ย มีเครื่องหมายโหลด แน่นอนครับ ต้องมีคนในนี้
Anyone home?
มีใครอยู่ที่บ้านไหมครับผม อืม นี่คืออะไรอะ ดูยังไงอะ อ่า คลิกซ้ายปะ อ่า คำพิคำพิพากษากำลังจะเกิดขึ้นเหรอครับผม นะ ดูหน่อยดิ ตรงนี้เปิดได้เปล่า ยังเปิดไม่ได้เหรอ อ่าอ่าอ่าตรงนี้เป็นประตูครับผม เอ้ย กุญแจไม่มี อ่าอันนี้ไม่มีของครับผมเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูนะ หวัดดี โอ้ไม่มีใครอยู่ด้วย อืมซีนนี้อยู่ขวามือชัวร์ๆนั่นไง อืมเพิ่งดูดมาสิหน้าตาแดงเลยเชียว
Uh, sorry to barge in like this.
เอ่อ ขอโทษนะครับผมที่ทำให้เสียเวลานะครับ บ่นอะไรวะเนี่ย
Busco a un policía.
คุณพอจะเห็นคุณตำรวจสองคนแถวนี้ไหมครับผม
You know aquí?
อืม เอ๊ะ เห็นอะไรเหรอ อือหือเรียบร้อยโดนไปซอยจูไปแล้วหนึ่งคนสภาพนี้ และจ้าเอ๋อือหือก็มาดิครับ อืมออกไป ส้นตีนพิทักษ์โลก ไม่เตะทีเดียวคอเบี้ยวเลยคอหักเลยอะ อาการเนี้ยเสพชัวร์ๆท่านผู้ชม อ้าวเรียบร้อยอีกคนนึง หนังเกมแบบนี้เวลาคนร้องแบบนี้นะ
This is not good.
ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรอดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิครับผมอ่าคุณตำรวจเนี่ย ผมต้องหาคุณตำรวจก่อนนะผมได้กุญแจแล้ว อืม ถ้าตามภาค original ตรงนี้มันไม่มีไม่ใช่หรอถ้าผมจำไม่ผิด เปิดประตูอุ๊ย โอ้สยอง ใครเขาเอาอะไรมาห้อยไว้ อือหือ สยองอุ้ย โอ้โห โคตรสยองเลยอ่ะ เอ้ยอะไรอะไรอ่ะ อ๋อไฟ ดีออนคอดูหน่อยดิมีใครอยู่ไหมครับ อืม อะไร
Hey.
เฮ้ย โอ้โห ตาแดงเฉ่มเชีย
I read you.
ได้ยินคุณอยู่ครับ
What's your situation?
คุณอยู่ที่ไหนครับผม อือหือ
The hell's going on?
ที่นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น โหลีออน เดี๋ยวผม อ่า นั่นอะไรอ่ะ นี่การที่เกม การที่เกมขึ้นอย่างเงี้ยบอกเลยว่าผมได้สู้แน่ๆครับผม อืมมันต้องอยู่แถวนี้สิ มีเปล่ามีเปล่า ขึ้น อันแน่อือหือ เอ้ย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  อุ้ยพุ่งอย่าง
This just keeps getting worse.
นี้เลยเหรอ อุ้ยพุ่งอย่างนี้เหรอ แสดงว่าคนบนต้องมีอีก งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลองสเตลดูดีกว่าครับผม นั่นไง จ้าเอ๋ เอ้ย จ้าเอ๋ตัวเอง ตัวเองไปไหนแล้วตัวเอง ศูนย์จุดสี่นัดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อ่า เออ มาแล้ว เฮ้ยอืมอุ้ยโอ้อย่าบีบคอ อืมออกไป อย่าเพิ่งบีบคอสิ ยิงขาหนึ่งแล้ว อืมปาทาพิทักษ์โลกหัวหนึ่งทีละปาทาพิทักษ์โลกอือ เสียงอะไรวะ ตายยังตายยังตายยังโอเคตายแล้ว อืม เปิดประตูดิ ผมต้องไปไหนต่ออ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องอ่าตอนนี้ เอ้ยตอนนี้มันมีบันไดทางขึ้นเมื่อไหร่วะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนซีมีอะไรบ้าง อ่าไม่มีของให้เก็บเลย นี่ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มที่หล่อที่สุดในเกมฮะลีออนสกายแคนเนดีครับผม ลีออนเอสแคนเนดี อืม นี่น่าจะเป็นเบาะแสอ่าใช่เป็นเบาะแสหาแอสลี่ครับผม
Bruce.
ลุส
This is Condor One.
Hunnigan here, what's your sit rep?
นี่คอนวัน ฮันดิแกนรับ สายว่าไง
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกสาวประธานาธิบดีคงถูกคงจะอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ
It's likely she's in this village.
Our intel was correct then.
นั้นข้อมูลของ เราคงจะถูกต้องแล้วแหละ
Well done.
Need a location on a nearby lake.
ต้องการ สถานที่ตรงข้ามทะเลสาบเธอ
She may have been taken there.
น่าจะถูกลักพาตัวไป
Copy that.
ที่นั่น
I'll see what I can find.
รับทราบเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวนี้
Hurry up. Something's happened to the people here.
รีบหน่อยนะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคนที่นี่
My escorts her.
อาเสียงอะไรครับเนี่ย โอ้
Gotta go. Talk later.
เขาจะต่อกันที่หลัง อือหือ นะนะนะใจเย็นนะเล่นขวาแล้วนะโอ้ โหมีมีดด้วย
Let myself out.
อือหลบดีทีแล้วก็โดดอย่างเท่ จ้าเอ๋นะนะใจเย็นนะ นะกดอะไรผมหรือเปล่านะ อือหือเกือบไปแล้วลีออน เราเราเดินออกมาดื้อๆเลยเหรอ โอเคครับผม นะนี่สะพานที่เราคุ้นเคยครับ มีรอยเลือด เดิน ไม่ อ๋อ เฮ้ย ถ้ายิงอีกาแล้วมันต้องมีของตกใช่ไหมครับผม อืมขอดูหน่อยดิ สีทองสีทองอ๋อนี่สีทองได้เงินร้อยหนึ่ง ก็คือถ้าตาม ตามตัวเกมแล้วผมเดินมาแถวเนี้ยผมต้องเจอไอหมาจิ้งจอกป่ะอ่าใช่ ตีโหลด ไข่มันมาเฮ้อแถวนี้ว่ะ เฮ้ย save ได้ป่ะ save ได้ป่ะอ๋อ save ไม่ได้ demo อืม gunpowder สองชิ้นนะ เปิดประตูไป อืม ทำไมผมมันผมเหมือนได้ยินเสียงใกล้หูมากเลย เอ้า น้อง น้องตายแล้ว ไม่นะ นี่น้องตายได้ไงอ่ะเฮ้ยคุณทำภาพ original ผมยังไม่ตายเลยนะตอนนี้ตายแล้วเหรอ กระสุนแปดนัดครับผม เดินสำรวจก่อน อืม นี่ลีออนมีการหยิบปืนมาเช็คกระสุนด้วยว่ะ ไม่ภาคนี้เท่ว่ะ ก้มโอเคครับผม ผมรู้สึกว่ามีคนอยู่แถวนั้นว่ะ ขอทำลายข้าวของก่อน ไม่มีตั้งการ์ดด้วยเหรอ อืม อะไรอ่ะ เงินร้อยห้าสิบ โอเคครับผม ผมว่ามันต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่ๆเลย อยู่ในเออ อุ๊ยเห็นแล้ว มาดิอุ้ย แล้วเอ้า อุ้ยอุ้ยฟันหนึ่งทีแล้ว สองที อ้าวตายเลย มาดิมาดิครับ อุ้ยเผาอุ้ย หนึ่งหน้าแล้วตาทาพิทักษ์โลก อุ้ยอุ้ยต้องทิมอืม ทิมไปแล้วโอ้โหจ้วงไปทีนึงเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวค่อยๆเดินต่อครับผม คุณอย่าลืมนะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมแถวนี้มันต้องมีกับดักอะถ้าตามภาค original นะผมเราต้อง นั่นไง เดี๋ยวถึงก็เห็นเลยเดินหลบๆหน่อยครับผม อันแน่บ้านนั่นเหรอ อือหือ นะนะบาทาพิทักษ์โลก เรียบร้อย เออได้ระเบิดแฟลชด้วย สุดปืนเจ็ดนะครับผม นี่สมุนไพรแล้วเดดเฮิร์บ ไปต่อครับ ถึงแล้ว เปิดประตู นี่แหละ คาซีนไม่ต้อง อุ๊ย อะไรตกอ่ะ โอ้โห มีสิบนัดบวกหนึ่งอ๋อ ในรังเพลิงเหรอครับผม เรามีอันนี้หก นี่ทำอะไรได้มั่งอ่ะ มีหกอ๋อครับได้ โอ้ผมต้องหาไม้เหรอ อืม ผมต้องหาไม้ว่ะ อ่า เฮ้ใช้จอยแล้วไม่มีจอย กูต้องทำยังไงนี่ อ๋อ กด F นี่แหละ อ่ะ ซูมเหรอ นี่ไงคุณตำรวจผู้โดนเผาทั้งเป็นฮะ โอ้ย แย่ละ โอ้โห ไม่น่าจะรอดนะ แต่ว่าผมสงสัยมากเลย นี่เชือก นี่มันเชือกยี่ห้อไหนวะเนี่ย โดนไฟเผาแล้วไม่ขาดนะ นี่จะเป็นชีวิตจริงนี่ผมหนีได้แล้วเนี่ย ค่อยๆเล่าไปครับผม ผม เฮ้ย ใครบ่นอะไรวะ อิเสียงคน เออ ปล่อยเขาไป อืม ค่อยๆย่องไปครับท่านผู้ชม อ่าแน่ คุณป้า เฮ้ย คุณป้า เงียบๆหน่อยครับผม ใจเย็นนะคุณป้า หลับไม่สบายครับคุณป้า ใจเย็นนะครับผม อันนี้ อืม ไก่หน้ามันคานยังวะ อันนี้เราก็ประหยัดกระสุนได้ครับผม ย่องเข้าบ้านได้ป่าวสงสัยมากเลย แล้วกลับมาดูของก่อน อืม อืม เสียงอะไรมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะ แล้วก็คือผมต้องทำอะไรต่อท่านผู้ชม เฮ้ย เราย่องเข้าบ้านนี้ได้ปะ อืม ไก่ ไก่ คนมันไม่สงสัยบ้างเหรอว่าไม่จู่ๆไก่มันร้อนร้อง โอเคครับ ค่อยๆเข้าครับผม โอเค ย่องเข้ามาได้แล้ว อืม โอเคครับผม ดูที่ของสิ กระสุนไม่พร้อมว่ะ โอเคเราจะบูกันแล้วนะผม โอเคมาเริ่มบูกันฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมแอบ stealth เข้าบ้านนี้ได้น่าจะของเยอะอยู่ อืมมีวัวอยู่ข้างหน้าเฮ้ยไก่ไข่เนี่ย ใครทำอะไรข้างบ้านวะ โอเค ค่อยๆเก็บของครับผู้ชมฮะไม่รีบ อือหือ ทำไมกูไม่ได้กระสุนปืนเลยวะ อืมที่นอน ค่อยๆอ่าตอนนั้นมีของให้เก็บหนึ่งชิ้นครับผม วิหาจากไหนก่อนกุญแจอ่ะมา ลุงอืมอืมอุ้ย อุ้ย ใจเย็นครับผมใจเย็นครับค่อยพูดค่อยจากันครับผมตอนนี้ โอ้โห จุกไปก่อนจุกก่อนจุกก่อน อืมโอ้ยถอยเลยโอ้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 ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเจ็บ โอ้ ปล่อยปล่อยผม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 ครับ อืม เข้าบ้านเข้าบ้านให้ไวครับเข้าบ้านให้ไว อืม นี่ ออกไปลุงอืมปิดประตู โอเค มาแล้วตัวเอกของเรา อืมมาจากไกลฮะ โอ้นี่มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย อือหือ ไม่เป็นไรครับทุกผู้ชมผมขึ้นไปเอาลูกซองก่อนฮะ
Lucky day.
แหมวันนี้เป็นวันที่โชคดีเหลือเกิน ติดตลกอลีออนลูกซองมา
Oh, nice.
อืม อุ้ยมันเข้ามาแล้ว ทุกคน ลงไป อืมออกทางนี้ก็ได้ปะ อืม ลงไปอืม เออหนึ่งนัด อืม มาแล้วมันมาแล้วเปลี่ยนปืนยังไง เอามาเข้ามา มาดิเข้ามาใส่ไปหนึ่งลูก อือหือเรา ซ้ำมาหนึ่งที พาทาพิทักษ์โลก เฮ้ย นะนะนะไม่เป็นไรหรอกนะนะนะผมทำไง อ่ะ drop down ลงไปก่อนครับ โอ้ยกูได้ไข่มาทำอะไรมาเนี่ย เข้าลงวัว เฮ้ย ไฟลงอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย น้าใจเย็น น้าใจเย็นน้าใจเย็น น้าใจเย็นโดนต่อย น้าใจเย็น น้าใจเย็นอีกคนนึง ป้าป้าเฮ้ยลูกบดป้าใจเย็น เฮ้ยป้าใจเย็นโทษครับป้า อือหือเฟี้ยงอะไรมาไปโหลดหนึ่งที อะไรไงอืมมันมาแล้วมันมาแล้ว เลขสามปืน เบรกได้ปะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว คุณวายเลย จุกก่อนเฮ้ยตรงนี้ไม่ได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 ้อย่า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  ลูกหนึ่งแล้วก็วิ่งต่อครับท่านผู้ชม หลบหลบ เอ้ยมาแล้ว เอ้ย เออ แล้วก็อืมหลบก่อนครับ เฮ้ย อืมนัดหนึ่งโอ้ย เราผมจะขยายยังไงอ๋ออย่างนี้ครับผม โค้ดแล้วโอเควิธีการอ่าวิธีการผสมยา อ่า อันนี้ เอสติกโอเค ต้อง craft ใช่ป่ะโอเค เอาผมจะ craft ยังไงเนี่ย craft เอา craft ยังไงเนี่ยอ๋อโอเคโอเคโอเคคลิกเมาส์ค้าง ยุด ระเบิด ระเบิดเอาไปหน่อยนะ อือหือ โทษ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 ครับโทษครับโทษครับเราตั้งใจ หลบก่อนไปข้างหลังก่อนครับ โอ้โหโดนต่อยแล้วถอยก่อนป้า ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง อืม อุ้ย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  มาดิครับโอ้โห ถอยเลยครับอุ้ยปืนหมดแล้วอะ อ๋อเดี๋ยวปืนนี้ได้อยู่จุกก่อนครับ อืมโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว อืม โดนจับอีกแล้วคุณครับอย่าจับคนดังครับผมไม่ชอบอะ แต่ก่อนขึ้นไปได้เป็นบ้านได้ป่ะอ่าตรงนี้เป็นบันได อืม โอ้ย ป่าของด้วยลงไปก่อนไป อะไรอะไรอืมอุ้ยน้าน้าน้าไม่เป็นไรเลย โอ้น้าไม่เป็นไรเลยอะ ต้องเตะก่อนอืม
See you climb this.
นี่นาไม่เป็นไรเลยอะผมทำไงดีวะเหลืออะไรบ้างเนี่ย กินไข่แม่งเลยแล้วกัน เฮ้ยมาไงอะลุง อืม เออ sorry ขอโทษครับผมมันมาอีกแล้วโดดลง ลงไปดิจิตอลครับ อืมไอหัวไปทีนึง จุกจุกต่อ อุ้ย ขอโทษครับขอโทษขอโทษ อุ้ยโอ้ย โดนทุกดอกครับ reload แล้วก็สูดปืน หลบก่อนอือหือดักทุกอันเลย แล้วยังไง อ่ะโอเครอดแล้วอืออือ อือ
La campana.
อยากกลับบ้าน <laughs> ผม
Hay que obedecer.
ผมฟังไม่ผิดป่ะเนี่ยอยากกลับบ้าน
Los invoca.
อือหือ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มึงเดินกับกูเป็นเพื่อนเลยแล้วอย่างนี้ไง
Tenemos que servir.
เอ้าคือเมื่อกี้ยังไล่ฆ่ากูแล้วอย่างนี้เอ้าเอ้าเดินเป็นเพื่อนเลยเอ้า
Al Lord Saddler Todopoderoso.
เดินเป็นเพื่อนระยะประชิด อือหือ นี่ครับผม Resident Evil สี่ครับท่านผู้ชม ปิดประตู น่าจะเป็นลัทธิอิลูมินาดอสป่ะผมจำชื่อไม่ผิด ลีออนลีออนบอกอะไรครับเนี่ย ง ง
Where's everyone going? Bingo?
มาทำอะไรที่นี่ Resident Evil สี่ ก็น่าจะจบแล้ว demo ของผมครับผม จบไหมจบไหม อ่าจบแล้วผมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมนี้นะครับผมวันนี้ถ้าเกิดอยากดูเนื้อเรื่องเต็มผมซื้อไว้เรียบร้อยแล้วครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ